กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เปิดคลิปมาเสียงผมอาจจะแผ่วๆนิดนึงนะฮะวันนี้เพิ่งไปฉีดโมเดอร์นาเข็ม 2 มารู้สึกว่ามันจะหนักกว่าเข็มแรกนะเนี่ยมีอาการไข้ขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่วันนี้ยังพอรีวิวไหวอยู่นะก็วันนี้มันมี 2 กิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็น top up รับเคียวมีเวลา 3 วันแต่ว่าเอาไว้ก่อนวันนี้เรามาดูตู้สุ่ม 8 ทีก่อนละกันนะฮะในตู้เนี่ยมีของรางวัลใหญ่มาถึง 2 อย่างด้วยกันอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นท่าเต้น number one หนึ่งเดียวคนนี้นะครับเป็นท่าทางที่จะมีการ ชูนิ้วชี้ไปข้างหน้าแล้วกระโดดเตะและชูทางขวาและหันมาชูทางซ้ายอะไรครับเนี่ย ยังดีที่ท่านี้มันชูนิ้วชี้นะฮะถ้าเกิดว่าชูนิ้วกลางขึ้นมานี่ผมว่าฮาเลยนะเนี่ย ถ้าชูนิ้วกลางน่าจะขายดีกว่านี้นะครับอันนี้แค่แบบนิ้วชี้ number one ส่วนของรางวัลอีกอย่างหนึ่งเป็น skin ปืน Desert Eagle เราสู้เพื่อสันติภาพ Hybrid Explosion นะครับเป็น skin ในซีรีส์ Rampage 2022 บวกระยะ 1 บวกแม่นยำ 1 ลบ magazine ปืน Desert ปกติมันก็ไม่ดีอยู่แล้วบวกแม่นยำมาทำไมครับเนี่ยเท่ากับว่าปืนนี้ก็บวกแค่ระยะ 1 ลบ magazine 1 นะแม่นยำไม่มีผลนะฮะสรุปได้เลยว่าไม่ดีนะครับ skin นี้ไม่จำเป็นไม่ต้องสุ่มไม่มีผลในการใช้งานจริงๆแน่นอนนะครับทำการสุ่มกันเลยครับเลือกของไม่ต้องการออก2ชิ้นกดตกลงเอ้าวันนี้3เพชรนี่นาไม่ใช่9เพชรนะครับ3 6 6 7 7 8 8 9 9 1 1 2 2 3 แต่จะ3เพชรหรือ9เพชรก็ยังยืนยันคำเดิมนะล็อกไว้ชิ้นเกือบสุดท้ายแน่นอนมาดูกันนะครับกดรัวไปเลยไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้นนะฮะตู้นี้เสียเวลาชีวิตกดไปเถอะมันล็อกอยู่แล้ว นี่ครับปืน Desert ออกมาก่อนก็ตามที่ผมทำนายเอาไว้จบด้วย333เพชรกับท่าเต้น ผมอ่ะ
ผมอ่ะ
ตะละลองตองแต่งชอบพรฉักช่องแฉงผมอ่ะ
กะละเลงตองแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสง
เติมเกมช่องแฉน GM ล็อกตู้8ทีเป็นของแถม มาดูในส่วนของ skin ปืน Desert Eagle กันนะครับอย่างที่บอกไปว่า skin นี้ใช้งานจริงเนี่ยจะมีผลแค่บวกระยะกับลบ magazine เท่านั้นแม่นยำไม่มีผลเพราะปืนนี้เวลากดยิงค้างกระสุนมันก็ออกตรงๆไม่ได้ดีดอยู่แล้วนะถ้าเกิดเอาไปเทียบกับ Desert Assassin's Creed เนี่ยอันนี้ดีกว่าชัดเจนเพราะว่าบวกลั่น1ระยะ2นะครับก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้เลยจริงๆ skin เกลือเอามาใส่ตู้8ทีให้ได้สุ่มกันคือถ้าวางขายตรงๆอ่ะผมว่าก็ไม่มีคนซื้อหรอกใช้แล้วไม่ได้เห็นผลไม่ได้เห็นความแตกต่างนะฮะส่วนท่าทางเนี่ยก็เป็นท่าทางระดับ skin สีฟ้าก็คือระดับทั่วไปนะครับไม่ใช่ระดับทองคำเวลากดก็จะชี้นิ้วขึ้นมา1นิ้วจะโชว์ว่าตัวเองเป็นโนหนึ่งว่างั้นเถอะแต่ว่าท่าทางดูไม่ค่อยโนหนึ่งเลยมันดูเหมือนคนอ่องๆอ่ะ เหมือนเหวอเราอะ สรุปราคาวันนี้นะครับผมใช้เพชรไปทั้งหมดดูได้ข้างใต้คลิปนี้เลยนะฮะส่วนเพชรจำนวนนี้คิดเป็นกี่บาทอันนี้คุณผู้ชมช่วยบอกผมทีละกันนะครับแต่ละคนเนี่ยถ้าต้องเติมจำนวนเท่านี้เสียกี่บาทฮะช่วยเม้นบอกนิดนึงละกันวันนี้มึนหัวไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวช่วงต่อไปไปดูรีวิวปืน Desert Eagle หรือว่า Magnum กันใน 4v4 นะครับเป็นอย่างที่ผมบอกจริงหรือเปล่าไปชมกันเลยครับ วันนี้ตอนแรกอ่ะผมตั้งใจเอาไว้ว่าฉีดวัคซีนเสร็จจะกลับมานอนพักนะครับแต่ว่าตอนที่ถึงบ้านอ่ะไข้มันยังไม่ขึ้นคือมันยังปกติอยู่ทุกอย่างเลยเว้ยคุณผู้ชมมันแบบไม่ได้มีไข้มันจะมีแค่แบบปวดแขนนิดนึงแต่ว่าพอจะทำคลิปแค่นั้นแหละโอ้โหไข้ไม่รู้มาจากไหน ก็เลยขอต่ออีกหน่อยนึงนะครับแต่ว่า กินยาดักไว้แล้ว ไม่น่าจะเป็นอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวจบนี่ก็จะไปนอนอาจจะนอนยาวนิดนึงถ้าเกิดวันรุ่งขึ้นไม่มีคลิปลงเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจและไอ้นี้เมื่อไหร่ตายครับเนี่ยยิงหัวตัวละแปะสองแปะ ตายยากเหลือเกินแต่ละคน
First blood.
SO UK ข้างบนตัวหนึ่ง โคโน่ทุกคนเลยนะรอบนี้นี่แน่ ล้มอีกหนึ่งเหลือ2คนข้างล่างเพื่อนฝากด้วย เราช่วยอะไรมากไม่ได้เอ้าเพื่อน นี่แน่เพื่อนล้มต้องให้ถึงมือฉันล้มไปอีกหนึ่งเหลือคนเดียวแล้วเพื่อน 2-1เอาหน่อย
Double kill.
เสียงอยู่ทิศนี้อ่ะนี่ไง
Triple kill.
สวัสดีนะวัยรุ่น super kill ซะงั้นกดท่าเลยผมอ่ะตะละลองตองแตง เดี๋ยวนี้เขาไม่ฮิตเพลงนี้กันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้ฮิตไอ วอเอวอเอ วอเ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 อ แต่ท่านี้ผมว่ามันไม่น่าจะเข้ากับเพลงวอเอะนะมันน่าจะเข้ากับเพลงผมอ่ะมากกว่าเนี่ยมันจะแบบชูนิ้วออกไปนะครับผมอ่ะ ตะละลองตองแตงเติมเกม200,000กระโดดยอดหน้า GM เป็นของแถม <laughs> อ่ะนี่มาดูปืนกันก่อนจริงๆไม่ต้องดูก็ได้นะเนี่ยมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับเป็นแค่ปืน skin ทาสีเท่านั้นเอง โอ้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 ยเบาครับวัยรุ่นจริงๆอ่ะกิจกรรมพวกนี้ผมว่าไปโทษ GM อย่างเดียวก็ไม่ถูกนะเพราะว่า GM อ่ะเขาอาจจะไม่ได้มีหน้าที่จัดกิจกรรมตรงนี้นะครับคือต้องโทษไอ้แผนกที่มีหน้าที่คิดกิจกรรมสุ่มของแล้วก็ปรับ rate การล็อกเอาไว้ให้มันอยู่ชิ้นท้ายๆเนี่ยผมไม่รู้แผนกอะไรเหมือนกันแต่ไอ้แผนกนี้เนี่ยแหละที่จะเป็นคนทำเกม freefire พังนะครับคนเขาจับได้กับความเกลือกันหมดแล้วข้างหน้าตัวหนึ่งล้มหนึ่ง รีบตามไปซ้ำก่อน Desert เป็นปืนที่ยิงไกลดีนะเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่า มันไม่มีการดีดนะครับ
First blood. Double kill.
กดยิงค้างไปเหอะ เฮ้ย ผู้สาวหัวทองไปไหนวัยรุ่น นี่แน
Triple kill.
่ จ่อยิงระยะเผาขน เป็นปืนที่จะยิงกี่ครั้งมันก็นิ่งอยู่แล้วก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะใส่บวกแม่นยำมาทำไมอันนี้อยากรู้จริงๆนะเขาจะใส่บวกแม่นยำเข้ามาในปืน Desert ทำไมในเมื่อกดยิงค้างกี่สิบนัดกระสุนมันก็ไม่ดีดไม่เบี้ยวมันออกตรงๆอยู่แล้วนะฮะ skin Desert ที่ดีเนี่ยผมว่าน่าจะต้องเป็นบวกลั่น2บวกกระสุน1อันนี้ดีแน่นอนเพราะปกติปืนนี้มันยิงแรงมากอยู่แล้วนะฮะมาลุยกันต่อกับเกมที่3โอ้ยพูดดังไม่ได้เวียนหัว เราต้องเล่นแบบเงียบๆใครกำลังจะมานะแต่ผมกินยาไปแล้วนะครับกินยารอไว้ละเดี๋ยวจบเกมนี้ก็จะไปนอนยาวๆถ้าเกิดไม่ได้ลงคลิปวันพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจสลบ บนหลังคาตัวหนึ่งเพื่อนหัวแตกไปหนึ่งปื๊บ เนี่ยมันแรงมากอยู่แล้วนะเข้าหัวนัดเดียวแตกนะครับ
First blood.
แต่หมวก3ยิงเข้าเปล่าผมไม่แน่ใจนะปกติ Desert ใน 4v4 อ่ะมันจะยิงกับหมวก2แต่ตอนนี้หมวก2สามารถอัพขึ้นเป็นหมวก3ได้แล้วใครรู้ช่วยบอกทีนะว่า Desert นัดเดียวเนี่ยยิงหมวก3ทะลุหรือเปล่าเอาแล้วเพื่อนผมล้มกันหมดเลยหรอเหลือผมคนเดียวแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
Double kill.
ไม่นะเบอร์2เบอร์4เบอร์2ออกหรือเปล่าเนี่ยเบอร์3อยู่ตรงไหนอะนายโอ้นายอยู่ฟากนู้นน่ะ เราจะไปช่วยนายยังไงล่ะเนี่ยไกลเกินแล้วคนที่ยิงเขาอยู่ไหนครับบนหลังคาเปล่า ใช่ไหม หามุมก่อนนี่ ดึงหัวโชว์ไปที ไปเองไปเองไปเองอุ้ยยิงสวนด้วย เราต้องอ้อมนิดนึง อย่าเป็นเป้านิ่งไปเอง ไปเองหัวแตกผมอ่ะ
Double kill.
ตาละลองตองแตงยอดหน้า GM เป็นของแถมเอ้ยไม่ใช่จะยอดหน้าอย่างเดียวเลย ยอดหน้าก็คล้ายๆกับยอดผักนะราดหน้ายอดผักอ่ะเคยกินกันมาโอ้พูดแล้วหิวผมอ่ะ ตาละลองตองแตงนี่กระโดดยอดหน้า ไม่พ้นยอดหน้าจริงๆวันนี้คือท่ามันเอื้ออำนวยมาก <laughs> เห็นท่าแล้วอยากจะกระโดดขาคู่ใส่ใครสักคนมาเกมสุดท้ายรีบเล่นรีบไปนอนนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 3นะ ผู้เล่นรอบดึกใครอยากเจอผมก็สุ่มกันได้นะตี 2ตี 3เจอแน่นอน เจอคนอื่นนั่นแหละแน่นอน
First blood.
โอ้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 ยมัวแต่เล่นหลังเข้า หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า272ก็จะไปเฮ้ยไปแล้วครับมา2คนแบบนี้ ยิงเข้า200เขาน่าจะใส่หมวกนะแต่ไม่รู้หมวกอะไร เพราะถ้าไม่มีหมวกเนี่ยมันจะต้อง400กว่า ตัวนี้ดุนะผู้สาวหัวทองเนี่ยไล่ยิงใหญ่เลยนะครับ 2-2 นะไปคุยกันระบูดก่อน1ลูก นี่เราแปะหัว อย่าดึงนะเฮ้ย ซ้ำด่วน เรียบร้อย SOUK เอาล่ะทีนี้เหลือตัวตึงดึงหัวคนเดียวล่ะจังวันนี้
Double kill.
แปะหัวไป 1ทีโอ้โหหัวแตก
Triple kill.
จางวันนี้ขอไฮไลท์ภาพช้าเท่ๆสักช็อตนะฮะ
Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
โอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับความไก่ของ skin ปืน Desert Eagle นะฮะ อย่างที่เห็นแทบไม่มีผลอะไรเลยในการใช้งานจริงนะครับ ส่วนท่าทางก็ตามที่เห็นเหมือนกันดูแล้วกันว่าชอบหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบเนี่ยไม่ต้องสุ่มนะครับ ไม่ต้องอุดหนุน เดี๋ยวพอมีคนไม่เติมไม่ซื้อเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเกมเขาก็จะลดราคาให้เราเองนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ